ครับผมผมมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้ ผมมาที่วัดเชียงยืนนะแล้วก็จะพามาดู หนึ่งในเรื่องราวที่สำคัญของที่เกิดขึ้นเมืองเชียงตุงนะผม ตอนนี้ฐานพระพุทธรูปนะฮะ ฐานพระพุทธรูปเหลือแต่ฐานนะผมตรงนี้มันมีความหมายอะไรเรื่องราวอะไรยังไงนี่ถ้าใครเคยติดตามข่าวตรงนี้ ทางเมืองเชียงตุงนี่ ประวัติเรื่องราวต่างๆจะทราบดี ตรงนี้เป็นวัดเชียงยืนเดี๋ยวให้ดูกัน ขออนุญาตท่านเจ้าว่าท่านครูบาเข้ามาถ่ายทำตรงนี้เขาบอกว่าได้เลยนะไม่เป็นไรคือฐานพระพุทธรูปนี้นี่ พระพุทธรูปนี่ ถูกนำเอาไปจากวัดนี้จากเชียงตุงนี่สมัยทหารไทยมาปกครองเมืองเชียงตุงนะผม ว่ากันว่านะ จะว่าถูกขโมยไปเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่าเขาเอาไปแต่พระพุทธรูปและฐานเอาไปไม่ได้นะ ทุกวันนี้ชาวทางเจ้าอาวาสแล้วก็ชาวเชียงตุงก็ยังรอพระพุทธรูปองค์นี้กลับมาไว้ที่เดิมครับผม ก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะแล้วก็ ลักษณะเด่นท่านท่านครูบาเคยบอกว่า พระพุทธรูปองค์นี้จะมีสลัก สลัก ถ้า องค์ที่ เป็น คู่กับฐานนี้เขาจะมีสลักอยู่สี่สลักนะผมมาทายมีจริงๆด้วยนะผม เป็นทองสำริด น่าจะเป็นพระพุทธรูปเก่าคู่เมืองโบราณของชาวเชียงตุงนะแต่ว่าสมัยทหารไทยนะขึ้นมาปกครองเมืองเชียงตุงมีครั้งหนึ่งนะถ้าใครจำได้ <coughs> พระพุทธรูป ที่ อยู่ตั้งประดิษฐานที่ถูกทหารไทย นำเอากลับไปเนี่ยที่เมืองไทยแล้วก็หายสาบสูญไป ท่านครูบาเจ้าวาดก็ยังติดตามหาอยู่ตลอดนะทั้งชาวเชียงตุงด้วย ก็เคยเห็นหลายสื่อหลายคลิปนะนำเสนออยู่นะว่าพยายามตามหา พระพุทธรูปที่อยู่ตรงนี้หลายปีนะผม ก็ยังไม่เจอนะผมก็ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนทุกวันนี้ท่าน เจ้าวาดเขาก็ยังรอนะรอที่ เกิดปาฏิหาริย์ให้พระพุทธรูปกลับมา ประทับ ประดับตรงฐานนี้เช่นเดิมผม ก็ผมก็หนึ่งในเรื่องราวที่ผมสนใจก็นำ ลงพื้นที่นำมาเสนอนะ เป็นฐานพระพุทธรูป จะไม่ใหญ่เท่าไหร่หน้าตักประมาณศอก ประมาณศอกศอกกว่านิดๆนะแต่องค์จริงไม่เคยเห็นนะผม เพราะตอนนั้นไม่มีใครถ่ายรูปไว้ได้นะไม่รู้นะข้อมูลองค์จริงๆนี้นี่ รูปลักษณะเป็นเช่นไรแต่นี้มีแต่ฐานนะผม แต่ว่ารู้แน่นอนว่าสมัยนั้นทหารไทยเข้ามาปกครองแล้วก็ ถือโอกาสยกพระพุทธรูปตรงนี้กลับเข้าไปเมืองไทยนะสมัยนั้นแล้วก็หลายปีดีดักนะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะผมไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะผม ตอนนี้วัดเชียงยืน ผมขออนุญาตท่านเจ้าวาดเขาเข้ามาถ่ายทำตรงนี้นะครับบอกว่าได้เลยนะอนุญาตนะ ที่วัดเชียงยืนนะผม ฐานพระพุทธรูปที่หลายๆคน อาจจะรู้หลายคนอาจจะไม่รู้ประวัติของตรงนี้นะผม ครับผมนี่คือหนึ่งเรื่องราวที่ทางเมืองเชียงตุงที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับผม